เฮ้ยสำหรับแบบนี้เหมือนคราวที่แล้ว เราจะสร้างไปจนครบแล้วไม่ใช่เหรอ และตอนนี้ของเรานะเพนท์เฮาส์มันมา 83% มันเป็นไปได้จังใด เหมือนเขาน่าจะสร้างเป็นโรงรถเพิ่มขึ้นมา ใช่อะเปล่า แล้วลงไปยังไง โอเค นี่ไง มีชั้นใต้ดินเพิ่มขึ้นมานะครับ พื้น 200,000 กว่าบาท โอ้ตอนนี้ เราน่าจะเป็นผู้ครอบครองรถ โชว์รูมรถนั่นเอง น่าจะใช่ใช่ไหม สร้างป้าย มีจุดเก็บเงินแล้ว หน้าต่างมาครับ ทะลุบ่ได้เด้อแบบนี้ ขอความสว่างหน่อย สว่างได้แค่นี้เหรอ หวังไว้ต้องเยอะ อันนี้ก็ โอ้ โอเคเลยนะ ไม่ผิดหวังจริงๆ นี่แหละที่เราต้องการ ความสว่างระดับนี้ เฮ้ย มีเครื่องเล่นเกมซะด้วย โอเค ตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็น่าจะเหลือเป็นด้านล่างนะ ตอนนี้เหมือนจะยังไม่มีกำแพงเท่าไหร่ อันนี้ขอพร้อมหน้าต่างหน่อยครับ ผิดหวังอย่างแรง โอเค แล้วก็ฝั่งนี้เรียบร้อย ชึบมา ที่หลังคา นี่จุดจอดรถ อันนี้จุดหนึ่ง
เราเอารถมาจอดได้ไหม change car ดูสิ เฮ้ยคันนี้มาจอดได้ โอเคมา นี่ แล้วก็คันไหนอีกดี เอาเป็นคันไหนดีคันไหนดี มีประมาณนี้เอาเป็น นี่แล้วกัน อ่ะ จอดมาเลย สีขาว ยังสวยครับ อีกคันหนึ่งเราจะเป็นคันไหนดี เอาเป็นคันนี้แล้วกันนี่ นี่โรลส์รอยแน่นอน แล้วก็อันนี้มา จอดรถอีกแล้ว จอดได้ถึง6คันกันเลยทีเดียวเชียว เราจะไม่ครบทุกคันเลย อันนี้ปะนี่ต้องไม่ซ้ำยี่ห้อนะ แล้วก็คันนี้ อันนี้ เอาเป็นนี่แล้วกัน อันนี้เราก็จะเอาเป็น นี่นิสสัน GTR นะครับ
ไหนขอเปิดรายการดูนะครับ ทีวีมีรายการอะไรบ้าง รู้สึกคุ้นๆนะ เหมือนรายการจะไม่ค่อยเปลี่ยนสักเท่าไหร่ หลังจากรอบที่แล้วค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมเลย หรือว่ามีรายการทีวีใหม่ๆบ้างหรือยัง อันนี้มา แสงไฟมาครับ โอเค โต๊ะ แล้วก็มาที่นั่ง 2,500,000 แล้ว ห้องนี้ไม่พอแน่ๆเลยอ่ะ เศร้าจัง อันนี้แสงไฟมาครับ โอเค เฮ้ย มีของแถมมาด้วย ตอนนี้เงินไม่พอแล้ว ขอเบิกเงินจากธนาคารหน่อยครับ 2 ล้านกว่าบาท ชึบ กำแพง แล้วก็กำแพง แล้วก็มันนี่ โอเค จำได้ว่าเสียงมันจะค่อนข้างดัง อันนี้เราจะไปไหนดี เอ๊ะเมืองไปทางไหนวะ เมืองนู้น อ๋อ นี่ทางนี้ทางนี้ ขับรถก่อนเป็นไง ขับรถกลางสี่แยก ไม่สนใจใครทั้งนั้น โอเค โอเค เบรก เบรก เอา ไม่เป็นไร ขับลงใต้น้ำก็ได้ ขับได้แบบนี้ โอเค นี่ แล้วเราจะทะลุขึ้นไปเลย ปึ๊บ มาแล้ว เว้ย ขอไปดูบ้านเพื่อนก่อน นี่บ้านใครเนี่ย เอาบ้านตัวเอง ดูข้างหลัง ดูหลังนู้นก่อน อันนี้ยังไม่มีเจ้าของ โอเค อันนี้มีเจ้าของแล้ว ไม่เอา อ้าว ดูเหมือนจะยืนรอเงินอยู่นะ อ้าว เจ้าของหายตัวได้ ขับไม่ได้หรอกเพื่อน มันรถเรา เพื่อนจะขับได้ไง ไปแล้ว งั้นเพื่อนสร้างบ้านต่อไปนะ โอ้โอ้ ตอนนี้เสียงดังมาก โอเคมา ไหนขึ้นไปดูหลังบนหน่อย จะใหญ่สักแค่ไหนเอ้ย หลังบนนี่ใกล้เสร็จแล้วมั้ง เฮ้ย ตกทำไมเรา อ้าว มุดมาอยู่ใต้บ้านเขาเลย มา โอเค โอเค ไป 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 อ้าว เดี๋ยว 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 ลงทำไมเรา อ๋อ นึกว่าบ้านเพื่อนหาย ยังไม่หายตอนนี้ อ้าว เพื่อนออกไปแล้ว โอ้ จะมาเยี่ยมซะหน่อย เปลี่ยนสีรถแป๊บ นี่ สีม่วง ไม่เอา สีแดง โอเค นี่ แดงดำ ไปก่อน ไปนี้อย่างแว้น โคตรแว้นนะครับ ไปไปเลี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวไป โอเค ไปไปไป เย็บเบรกเบรกเบรกดีดีเบรกไม่เอาเอาเบรกเบรก ทำไมกระตุกอย่างนั้นนะ เอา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  เอาพังหมดแล้วมั้งเนี่ย เอาพังแล้วพังแล้ว เอา โอเค ขับรถไม่เป็นหรอกเลิกขับเถอะ โอ้โห รอบนี้เราจะพามาดูเงินนะ แต่มันไม่ใช่ของผมนะ มันคือของอันดับที่1 มีอะไรขนาดนั้นนะ10 billion รวยขนาด โอเค เราก็มีประมาณ 5 ล้านนะ มา อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วก็เหลือห้องน้ำอีกนิดเดียว นี่ กำแพงมา เอ้ย กำแพงมีรอโหลดด้วย อันนี้มาแสงไฟ โอ้ แสงไฟเงินไม่พอเหรอ เอ้ย พออยู่นะ อันนี้ 100% โอ้โห เศร้าใจจัง ทำไมยังไม่ 100% อีกตรงไหนเอ่ย ว่าแต่ว่า ชั้น2อะใช่แล้ว ทางออกก็อยู่ไหน ผมต้องไปหาทางออกแป๊บหนึ่งนะครับ ทางนี้หรือเปล่า นี่ไงออกทางนี้ได้ ตอนนี้เราก็มีเงินพอสำหรับอันนี้เกม คืออะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้เล่นนั่งนอก โอ้โห และอันใหญ่มาก น่าจะมีไว้ที่บ้านสักอันหนึ่งนะเนี่ย ตอนนี้เพนด้าของเราก็เหมือนจะมีลิงกอริลลาคิงคอง หรือตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง มันอยู่ในบ้านแล้วนะครับ ตัวเขียวๆ ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย น่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง หรืออาจจะเป็นเอเลี่ยนมาจากนอกโลกก็เป็นได้นะครับ อันนี้เราจะสร้างกำแพงขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะสร้างพื้นขึ้นมานะครับ ค่อนข้างแพง แล้วเราก็จะสร้างกระจกขึ้นมาก่อน เพื่อป้องกันการร่วงลงไป แล้วก็จะเป็นกำแพงต้นไม้มาอีกชั้นหนึ่ง เอ๊ะ บอลลูนนี้ก็ยังอยู่ที่เดิม ตอนนี้นะครับ สวนของเราก็มีดอกไม้อยู่ประมาณ4ดอก หรือเห็ดวะ นั่นแหละ มันคล้ายๆกันอาจจะเป็นเห็ดหรือเป็นดอกไม้ก็ได้ ตอนนี้เหมือนบ้านใหม่จานรองแล้วนะเพื่อนๆ มันค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะตอนคืน มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ โอ้ แล้วก็มีโรงจอดรถด้านใต้ด้วย จอดได้หลายคันเลย ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ อ๋อ จะปลดล็อกมาให้ตอนประมาณ 97% นะเพื่อนๆ นี่อันนี้ ไหนเราลองไปดูซิว่ามันอยู่ตรงส่วนไหนเอ่ย อ๋อ เหมือนเป็นเกาะใหม่เลยนะ 450,000 ไหน โอ้ ใหญ่โต เดี๋ยวไว้เราจะมาสร้างกันใน part หน้านะ อู้ แล้วเหมือนเราจะมี เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย แทบจะเป็นเหมือนคาเฟ่ถ่ายรูปได้เลยนะ สวยๆ แล้วอันนี้มันเกี่ยวโยงกันยังไงเอ่ย น้ำมันบักขึ้นมาใช่ไหม อันนี้มาเป็นรูปปั้น ออกแบบได้เจ๋งเลยนะเนี่ยแบบนี้ โอเค อันนี้ผมมาแค่นี้ก่อน เงินหมดอีกแล้ว จี๊บจี๊บจี๊บ ตอนนี้ก็มีประมาณ 4 ล้านแล้ว รอตั้งแต่กลางวันยันกลางคืน ฟ้ามืดแล้วนะ เจอแค่โต๊ะไปตัวหนึ่งก็ไม่น่าจะพอแล้ว เป็นเหมือนโซนดินเนอร์เปล่า ตรงนี้ ปิดเพลงก่อน เดี๋ยวค่อยเปิดฟัง โอเค แล้วก็อันนี้มาครับ เงินเท่าไหร่ก็ไม่พอเนาะ นี่เหลืออีก2จุดกับตอนนี้เท่าไหร่แล้ว 99% น่าจะเป็น2จุดสุดท้ายก็เป็นได้นะครับ ขณะนี้เราจะนั่งรอไปก่อนเรื่อยๆ แล้วตอนนี้ก็มีอยู่ 4,476,165 บาท เราจะมาสร้างจากอันนี้ก่อนต้นไม้อะไรเอ่ย อู้ ต้นบอนไซหรือเปล่า เมื่อกี้ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะ นี่แล้วก็จะเป็นไฟ แล้วก็อันนี้คือ โอ้น้ำพุ แจมยังสวยอะครับ เรียบร้อยโอ้โหยังไม่เรียบร้อยอีกเหรอ เอ้ยตรงนี้มีต้นไม้ตรงกลางด้วยใหญ่มากแน่ๆนี่โอ้โห มีบ้านต้องจัดแบบนี้เลยนะสวยงาม ตรงนี้ 100% ยังเอ่ย นี่ไง 100% อีกครั้งหนึ่งแล้ว จำได้ว่าคราวที่แล้วมันสร้างจบไปแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงจุดๆนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้นะจุดๆนี้ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเด้อ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีจ้า